ดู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 มันกัดเจ้าของมัน ดูมันกัดเจ้าของมันดูนะ ดูนะ ดูนะ น่ารักนี่ น่ารักเอิร์ด มันกัดเจ้าของมันนี่ ตัวนิดเดียวแต่หัดกัดสงสัยจะหิวเจ้าของมันไม่ให้กินอะไรท่า ร้อยแล้ว <laughs> กัดตายแล้วมั้ง ดู ดูมัน กัดติดแน่นเลย นั่น ตัวนี้ลูกชายซื้อมาตัวหลายตังค์นะเนี่ย ดูมากัดเจ้าของซะงั้น แต่เจ้าของก็นั่งให้กัดเฉย <laughs> เนี่ย งูอะไรนะ
คิง
เคียวคิง
งูกินงู
งูกินงูงูเคียวคิงแต่มันจะกินคนกินนิ้วคนนะตอนนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ
มันเหมือนกับโดนกิ๊บหนีบกิ๊บหนีบผมหนีบมือมันจะไม่ค่อยเจ็บมากไม่เจ็บเลย ลูกงู
ดูปากมัน ดูเขาไม่ปล่อยเลย
กัดได้แต่ห้ามบอด <laughs> ถ้าบอดแล้วมันเจ็บ <laughs> บอดแล้วมันเจ็บ
ตอนนั้นมันบดแล้วยังไง
นิดนึง
นั่นนะ มันจะขย้อนเข้าไปในตัวมันแน่ มันหิวสิ เราเอาหนูมาให้มันกินนะสงสัยจะกินอีกอ่ะเนี่ย มันจะเริ่มขย้อนนะเพราะธรรมชาติมันจะอะไร พองับอะไรแล้วมันก็จะต้องขย้อน ลงคอ ถ้าปล่อยเขาหิวก็จะอยู่อารมณ์นั้นแหละ ดูหางอะหางอะไรก็นิดเดียวนี่ ให้ทำเก่ง ดู นี่โตขึ้นตรงไหนเจ้าของมันจะกลัวแล้วมั้ง มันจะขย้อนมากขึ้นมากขึ้นตัวเท่าไหนได้นี่ถ้าใหญ่จริงๆตัวเท่าแขนโห
ก็แขน ถ้าเล่นแบบสมบูรณ์นะ
เรียบร้อยแน่ตัวเท่าแขนทั้งมือไม่เหลือมันเอาไปไว้ในพุงแน่เลย ไม่เหลือหรอกเนี่ย พันกลมดิกเลย นะ
ถือเนี่ยไม่ถือเนี่ย แล้วจะถ่าย ส่งให้คนขายดู
<laughs>
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
มันกัดแต่ว่ามันไม่มีอันตรายเป็นงูไม่มีพิษ เป็นงูที่เขาให้เลี้ยงได้ พอแล้วล่ะ เท่านี้นะเพื่อนๆ โอเคค่ะ สวัสดีจ้ะ